กรรมเก่าไม่มีใครลบล้างเจ้าได้กรรมปัจจุบันเท่านั้นที่จะช่วยเจ้าเอง หมายความว่าอย่างไร ก็หมายความว่า วันนี้วันพรุ่งนี้มะรืนนี้ท่านทำดีแล้วหรือยัง ก็ความดีไม่มีขาย อยากจะได้ท่านทั้งหลายต้องทำเอาเอง สวัสดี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 เพื่อนเพื่อนทาง YouTube ทาง Facebook วันนี้เราพาท่านมาดูที่นานาดอนของเรา นี่คืออะไร ได้ยินไหมครับ เพื่อนๆ เครื่องมันทำงาน พลังน้ำจากธรรมชาติ นี่คือกาลักน้ำ จากที่ต่ำไปสู่ที่สูง ก็เราลองแล้วลองผิดลองถูกจนณบัดนี้ก็ เขาไหลแล้ว นะฮะท่านผู้ชม ก็ดูเอาเองก็แล้วกันเพื่อนๆทาง YouTube ความคิดก็ คือมันประสบการณ์เราเองก็ยัง ไม่เข้าใจคำว่า น้ำที่สูง เราคิดว่าถ้าน้ำอยู่สูงกว่า ที่นาเรานี่น่าจะไหลดีกว่านี้ แต่นี่เราเอามาจากบ่อ เราเอามาจาก ในใต้ดินเนี่ย เสียงก็ประมาณนี้ปักแป๊ก จะไหลก็ ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ ส่วนทางความ ที่เขาลง YouTube กันนี่ เขาตัดต่อเอาช่วงที่เขาเปิดใหม่ๆ ช่วงเปิดใหม่ๆนู้นความแรงมันก็จะมาแต่ที่จริงแล้วความเป็นจริงมันไม่ใช่อย่างนั้น ความเป็นจริงมันระบบน้ำหยด ไหล แล้วเรากรอกน้ำก็นี่ เรากรอกน้ำก็ ไอ้นี้ก็ไม่จำเป็น เราไม่ต้องใส่กาว กรอกน้ำที่กรอกน้ำไอ้ตัวนี้ก็ ไล่ลม ไอ้นี้เราก็แปะกาวไว้ ป้องกันไม่ให้ นะไอ อากาศมันเข้าให้ลมมันเข้า เราไปดูความแรงของเขาความแรงของน้ำ ความแรงของน้ำเดี๋ยวเราจะยก ถ้าวิ ถ้าโทรศัพท์ตกน้ำล่ะ มันก็แย่เลย นั่น คุณผู้ชมได้ยินไหมครับ นั่นคือพลังเขา เขาดึงเขาดึงน้ำไป นั่น เสียงดัง กึบ แต่ความแรง เนี่ยแรง ความแรงของลมเขาดึงไปนู่นไปไว้ในท่อ นี่คือความเป็นจริง นะคุณผู้ชม เดี๋ยวเราจะไปดูไอ้ตรงที่ ปลายเราปล่อยน้ำเราจะเดินตามคันนาก็แล้วกันไม่ไปเหยียบข้าว ข้าวปีนี้ก็ถ้าดูไปแล้วก็ เขาก็อยากสวยนะถึงแม้ว่าเป็นนาดอน ของตรงนี้เองเขาปลูก ปลูกอ้อยแต่ของเราก็ ทำปลูกข้าวไว้รับประทานเองไว้กินเอง อีกอย่างหนึ่งก็ข้าวพอเพียงของพ่อด้วย เดี๋ยวเราไปดูปลายมัน เนี่ย ข้าวก็ดูลักษณะเขาก็อยากจะสวย นี่ฮะ มาดูปลายถ้ามันไหลได้ขนาดนี้ก็ถือว่าสุดยอด เนี่ย แต่ความเป็นจริงแล้วมันไม่ใช่นี่เราเปิดลมให้ลมมันตีเข้าตะกี้ มันก็เลยแรงหน่อย มันไหลแล้วเป็นชั่วโมงชั่วโมงแล้ว ความเป็นจริงก็ไอ้นั่นเขาตัดต่อทาง YouTube แต่ความเป็นจริงมันไหลแบบระบบน้ำหยด ตรงนี้ทางน้ำไหลทางนี้ก็ มันเป็นที่สูงด้วยสูงกว่าจะทาง ทางนู้นนะทางนู้นน่าจะประมาณยี่สิบเซนทางนี้สูงกว่าจากที่ต่ำมามาสู่ที่สูง แต่ถ้าจากที่ ถ้าน้ำมันอยู่ บนกว่า นาของเรา มี คลองกั้นอะไรอย่างนี้ น่าจะไหลแรงกว่านี้ ขอบคุณสำหรับเพื่อนๆทาง YouTube ที่ เอ่อเข้ามาดูคลิปนี้นะครับ ชื่อคลิปว่ากาลักน้ำ นาดอนข้าวพอเพียงของพ่อ ขอบคุณสำหรับเพื่อนๆที่ติดตามกันนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับคลิปแค่นี้ก่อนนะครับ